เอาละครับวันนี้มาทำหอยทอดนะครับพริกไทยดำนะครับเครื่องปรุง ก็มีไม่เยอะนะครับ
น้ำตา มันไหลหลัง
เดี๋ยวเราจวดจ้าดกันเลยน้ำมันร้อนแล้วนะครับ
เมื่อเธอ บอกกับฉัน
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ว่าเราไม่เข้ากันและไม่มีอะไรให้เธอ ครั้งแรกเมื่อพบเธอ เธอไม่พูดอย่างนี
อ่า เราใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกัน
้ ไม่เคยบ่นว่าไม่ดีพร้อมจะร่วมชีวิตด้วยกัน แล้ววันหนึ่งมีคนเข้ามาพาเธอไปจากฉัน เขาก็รักเธอไม่ต่างจากฉันแต่ที่ต่างกัน
เริ่มสวยแล้วนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ
คือฉันไม่ม
ใจเย็นๆสำหรับท่านที่
ี
ชอบทานหอยทอดนะครับ อันนี้สูตรง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะสูตรไว้
ไม่มีเงินทองสิ่งของดีๆมีแต่รักนี้ที่กินไม่ได้
ใน วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ
เธอเลยมองหาของถูกใจก็คือผู้ชายที่มันมีทรัพย์แต่คนที่ไม่มีรัก
นี่เราพลิกมาอีกหนึ่งด้านแล้วนะครับ สวยงามน่ารับประทาน ทอดไปเรื่อยๆครับ
แต่ขาดเพียงทรัพย์คงหมดหนทางหัวใจจนจนมันโดนเทข้างทาง มีนานคงสลายไป
อ่านะครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนะครับหอยทอดของเรานะ นี่โรยด้วย ต้นหอมเล็กน้อยนะครับที่จริงต้องมีผักชีนะครับ นะโอ้โหนะครับ ขาดไม่ได้คือพริกไทยนะครับใส่สักหน่อย หอยทอดนะครับนายกอล์ฟพาเลาะแซ่บนะครับ อีพี่นี่หอยทอด
แล้ววันหนึ่งมีคนเข้ามาพาเธอไปจากฉัน